ครับวันนี้ก็เป็นวันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ นั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้อง กองทุนแม่ของดินหมู่ที่2บ้านหนองสลิด
หมู่ที่ 2บ้านหนองสลิดร่วมกันในการที่
ร่วมกันครับ
ต่อต้านยาเสพติดของ หมู่บ้านของเราให้ ลดน้อยลงนะครับไม่ให้มี
สำหรับความภาคภูมิใจของกองทุนแม่ ที่ได้ส่งเสริมให้คนที่อยู่เปรียบเสมือน อยู่ใต้โคลนตมนะครับ ได้สามารถมีชีวิต โผล่เหมือนดอกบัวที่บานแล้ว สามารถกลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้ เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของหมู่บ้านเราได้ สร้างให้เขามีอาชีพประกอบอาชีพ ได้สำเร็จ ไม่ไปสร้างภาระให้กับพ่อแม่หรือ คนในชุมชน นี่คือสิ่งที่กองทุนแม่ของเรา ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากครับ
ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือ เยาวชนในชุมชนที่หลงผิดในด้านยาเสพติดกลับมาสู่สังคมในชุมชนได้มีอาชีพมีรายได้และให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นและชุมชนก็ไม่มีความระหวาดระแวง ครับในการช่วยเหลือของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือหนึ่งประชาสัมพันธ์ครับในการบอกให้ครัวเรือนนะครับได้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีลูกหลานหลงผิดไป ก็ คณะกรรมการกองทุนแม่ยินดีและที่จะเข้าไปดูแล เพื่อในการช่วยแก้ไขปัญหา ผู้ที่หลงผิดให้กลับมาเป็นคนดีสู่สังคมได้ ครับมีการทำ MOU ร่วมกับ ทางสภ.อำเภอดำเนินสะดวกและก็ทางป้องกันอำเภอดำเนินสะดวกในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ในชุมชน ที่มีอยู่ให้ลดน้อยลงและก็ปัจจุบันก็ ยาเสพติดคนนั้นก็ น้อยลงครับผู้ที่หลงผิดกลับมาส่วนมากก็มีอาชีพมีงานทำด้วยการประสานงาน ครับของพนักงานกับคุณแม่เข้าไปทำงานครับในโรงงานมะพร้าว นะครับและอีกส่วนหนึ่ง นะครับก็ได้การแนะนำช่วยเหลือนะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับของ ผู้ที่หลงผิดครับ เงินที่จะช่วยเหลือนั่นแหละครับบางทีเราก็เข้าไปช่วยเหลือทีก็ ผู้ที่หลงผิดไปก็ ไม่ต้องการเงินตรงนั้นแต่ต้องการ ความอบอุ่นนะครับที่เข้าไปที่หลงผิดไปแล้ว มีคนในชุมชนนั้นสามารถเล็งเห็นว่าเขาสามารถกลับสู่สังคมได้ครับ
ก็ติดมานานนะติดมา10กว่าปีครับติดตั้งแต่พศ30กว่าครับ จากเป็นผู้เสพผันตัวเป็นผู้ขายแถวบ้านเนี่ย สายหน้าหนีกันหมดแล้วครับไม่มีใครเอาแล้วตอนนี้ก็เลิกขาด ไม่กลับไปยุ่งแล้วครับพี่พอมีกองทุนแม่เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีความคิดขึ้นให้ความรู้ครับว่ายาเสพติดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเลิกก็มาทำมาหากินใช้ชีวิตปกติครับ แค่คิดชีวิตเปลี่ยนเลิกซะเชื่อผม